ของ Sustainability ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของ Reduce Environmental Impact นะครับซึ่งเราศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในเรื่องของ Energy Saving การติดตั้งอุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงาน การลดการใช้พลังงาน การปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคาร ถึงเวลาแล้วที่เราได้ราคาที่คุ้มค่าในการเริ่มดำเนินการติดตั้ง ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ สเปคภายในที่ทาง GreenYellow ได้ดำเนินการให้เราเรามั่นใจ แต่ที่เรากังวลก็มีจะอยู่กับแผงโซล่านี้ในเวลานาน สิบห้า ปีเนี่ยอยู่อย่างไร แบบยั่งยืนจะไม่ไปเพิ่มภาระในการดูแลมัน GreenYellow เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในภาคธุรกิจทางด้านพลังงานนะครับ เชิญมาร่วมประมูลนะครับ เทคโนโลยีและราคาปัจจุบันนี้ฮะความคุ้มค่าที่ดีที่สุดเลยเนี่ยลองลงทุนเอง แต่อย่างที่ผมบอกว่าปัญหาอุปสรรคก็คือเราเราไม่พร้อมที่จะดูแล เราไม่พร้อมที่จะมาจัดการ real time หากมีปัญหาอุปสรรคในการ operate ทำให้เราได้เปลี่ยนทิศทางการตัดสินใจมาเป็น ppa มันสามารถตอบโจทย์ความยั่งยืนของเราได้ในเรื่องของการดูแลภาคธุรกิจให้ไม่มีผลกระทบทุกวันทุกเวลาที่สามารถรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ตลอดเวลาโดยมีผู้ดูแลแทนเรา การขออนุญาตการติดตั้งเป็นการดำเนินการที่รวดเร็วทันใจนะครับ ปลายปีที่แล้วก็ดำเนินการได้ ยี่สิบ สาขาเป็นที่น่าพอใจ คุณภาพก็เราได้เห็น dashboard real time ก็ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดอะไร เห็นรูปแบบการทำงานที่เป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็เราได้เห็นคุณภาพของสินค้าที่เอามาให้เรา เหตุผลที่หนึ่งก็คือเรื่องคุณภาพ อันที่สองคือราคา เราก็เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกครั้งที่สองอีกนะครับ GreenYellow ก็ได้ผ่านการคัดเลือกครั้งที่สอง เป็นซัพพลายเออร์ที่ดีนะครับ ยึดมั่นในคำสัญญาให้ผลออกมาตามที่ตกลงกันไว้นะครับ อาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็น business partner ในเชิงของ sustainability สามารถพัฒนาแก้ไขปรับปรุงไปร่วมกัน